วิชาที่ สี่ การวิเคราะห์ชุมชนด้านสุขภาพแบบมีส่วนร่วม บทนำ การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ทำให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนและสังคมเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเรื้อรังที่มีสาเหตุมาจากการดำเนินชีวิต เพื่อรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น ภาครัฐปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการปัญหา โดยให้ความสำคัญกับความเป็นเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของภาคชุมชน ทำให้เกิดการปฏิรูประบบต่างๆ เช่น การปฏิรูประบบสุขภาพ ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น และการนำเครื่องมือการพัฒนาต่างๆมาใช้ เพื่อให้องค์กรสามารถยืนหยัดอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลง เช่น การจัดการยุทธศาสตร์เพื่อสร้างความเข้มแข็งของระบบสุขภาพ หรือการจัดการความรู้แบบการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเป็นต้น การมีส่วนร่วมของชุมชน การมีส่วนร่วมของชุมชน หมายถึง กระบวนการในการดำเนินกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง หรือการดำเนินการใดๆอย่างมีเสรีภาพตามสิทธิและหน้าที่ของชุมชน ที่มีเป้าหมายหลักในการตอบสนองความต้องการร่วมกันของประชาชน โดยให้สอดคล้องกับวิถีการดำเนินชีวิต ค่านิยม ประเพณี และทัศนคติของบุคคลในชุมชน เปิดโอกาสให้ชุมชนร่วมมือ ร่วมดำเนินการ ติดตามประเมินผล และร่วมรับผิดชอบ หรือร่วมใช้ผลประโยชน์จากการดำเนินงานนั้น การมีส่วนร่วมของชุมชนในงานสาธารณสุขจากอดีตถึงปัจจุบัน ความสำคัญและความสำเร็จของการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในงานสาธารณสุข การมีส่วนร่วมคือความร่วมมือของประชาชน การมีส่วนร่วมคือการเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการ การมีส่วนร่วมคือการเสริมพลังของประชาชนในการบริหารจัดการโครงการพัฒนา สามารถแก้ไขปัญหาของตนเองและชุมชน การมีส่วนร่วมถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่จะร่วมตัดสินใจและลงมือปฏิบัติในเรื่องที่ส่งผลต่อสุขภาพของตนเอง ช่วยเพิ่มความครอบคลุม ประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ความเสมอภาค ศักยภาพ และการพึ่งพาตนเองในสุขภาพของชุมชน ความสำเร็จในการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในงานสาธารณสุขอยู่ภายใต้ข้อตกลงเบื้องต้นดังนี้ ชุมชนรู้และเข้าใจดีในปัญหาสุขภาพของตนเอง ชุมชนมีทักษะและความรู้ที่จะแสดงบทบาทในการพัฒนาสุขภาพได้ เจ้าหน้าที่มีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงที่จะส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสุขภาพ หัวใจของการบริหารกระบวนการมีส่วนร่วม โฟร์ เอส ประกอบไปด้วย สี่ หลักการคือ หนึ่ง Starting early หรือการเริ่มต้นให้มีส่วนร่วมเร็ว สอง Stakeholder หรือครอบคลุมผู้ที่เกี่ยวข้อง สาม Sincerity หรือความจริงใจ สี่ Suitability หรือวิธีการที่เหมาะสม การวิเคราะห์ปัญหาชุมชน ปัญหาสุขภาพมักเป็นผลกระทบสุดท้ายที่เกิดจากมูลเหตุปัจจัยต่างๆ การวิเคราะห์ปัญหาชุมชน บุคลากรสุขภาพและภาคีเครือข่ายสุขภาพ จึงต้องมีความเข้าใจในการวิเคราะห์ปัจจัยที่เชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพ ทั้งปัญหาด้านเศรษฐกิจ ปัญหาด้านสังคม ปัญหาด้านวัฒนธรรม ปัญหาด้านการเมืองการปกครอง และปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เทคนิคการศึกษาและวิเคราะห์ปัญหาชุมชน ระดับการมีส่วนร่วมในการศึกษาและวิเคราะห์ปัญหาชุมชน การดำเนินการพัฒนาสุขภาวะของชุมชน มีระดับการมีส่วนร่วม ห้า ระดับดังนี้ หนึ่ง การมีส่วนร่วมในการวางแผน สอง การมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม สาม การมีส่วนร่วมในการใช้ประโยชน์ สี่ การมีส่วนร่วมในการร่วมรับผลประโยชน์ ห้า การมีส่วนร่วมในการประเมินผล การจัดลำดับความสำคัญของปัญหาและความต้องการของชุมชน เป็นกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูล กำหนดแนวทางในการจัดลำดับปัญหา และความต้องการของชุมชน ตามปัญหาที่ชุมชนได้รับความเดือดร้อนมากที่สุด การจัดลำดับความสำคัญทำให้ทราบว่าปัญหาใดที่ชุมชนเดือดร้อนหนักมาก และต้องรีบแก้ไขก่อนปัญหาอื่น ควรเป็นปัญหาที่สำคัญมาก และในขีดความสามารถของประชาชนที่จะสามารถแก้ไขได้ ควรนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอื่นได้อย่างง่าย ต้องอยู่บนมติและความเป็นประชาธิปไตยของชุมชนที่เห็นชอบร่วมกัน เป็นการเปิดพื้นที่ให้เกิดการแสดงความคิดเห็นและมีมติร่วมกัน การออกแบบเครื่องมือจากประเด็นที่ต้องการวิเคราะห์ระบบสุขภาวะของชุมชน ประเด็นสำคัญที่จำเป็นต้องมีการวิเคราะห์ร่วมกันในการวิเคราะห์ระบบสุขภาวะของชุมชน เช่น หนึ่ง สถานการณ์บริบทภาพรวมของชุมชน และการเปลี่ยนแปลงของชุมชน สอง ประเด็นปัญหาสำคัญร่วมและเร่งด่วนของชุมชนในด้านสุขภาวะของชุมชน สาม ปัญหาด้านสุขภาพของคนในชุมชนที่เป็นองค์รวมทุกมิติ สี่ ทุนและศักยภาพของชุมชน ห้า ระบบเศรษฐกิจระบบการผลิตของชุมชน การทำประชาคม ประชาคมคือการรวมตัวของสมาชิกในชุมชน เพื่อร่วมทำกิจกรรมของชุมชนด้วยตนเอง เป็นเวทีของการพูดคุยแลกเปลี่ยนถกแถลง ซึ่งไม่ใช่การโต้แย้ง เกี่ยวกับข้อมูล เช่น การแก้ไขปัญหาในชุมชน การวางแผนการพัฒนาชุมชน การกำหนดข้อตกลงร่วมกัน โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ที่มีวัตถุประสงค์ หรือสนใจในเรื่องเดียวกัน เป็นการรวมตัวกันตามสถานการณ์ หรือสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมีสองลักษณะสำคัญ คือ หนึ่ง อย่างเป็นทางการ โดยการจัดเวทีหรือการจัดการประชุม สอง อย่างไม่เป็นทางการ เช่น การสนทนากลุ่มเล็กในศาลาวัด หรือการพบปะพูดคุยกันเป็นครั้งคราว วงจรการจัดทำเวทีประชาคม มีสามขั้นตอนด้วยกันคือ หนึ่ง การเตรียมการ สอง การดำเนินการ และ สาม การติดตามประเมินผล สอง ขั้นดำเนินการมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สร้างความคุ้นเคยของผู้เข้าร่วมประชุม สอง แจ้งวัตถุประสงค์และข้อตกลงร่วมกันในการประชุม สาม กำหนดความคาดหวังในการประชุม สี่ การให้การศึกษาชุมชนเพื่อสะท้อนภาพรวมของชุมชนในด้านต่างๆ ห้า การค้นหาปัญหาร่วมกัน หก การค้นหาความหวังและโอกาส เจ็ด การค้นหาสิ่งดีในชุมชน แปด การค้นหาเพื่อนร่วมพัฒนา เก้า กำหนดเป้าหมายการพัฒนา สิบ ร่วมกันวางแผนวางโครงการ สิบเอ็ด เลือกกลุ่มแกนเพื่อรับผิดชอบดำเนินการตามโครงการ สาม ขั้นการประเมินและติดตามผล สิ่งที่ควรคำนึงในการจัดเวทีประชาคม การสื่อสารแจ้งเตือนภัยสุขภาพในชุมชน ความหมายของการสื่อสาร การสื่อสาร Communication คือกระบวนการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ระหว่างบุคคลต่อบุคคล หรือบุคคลต่อกลุ่ม โดยใช้สัญลักษณ์ สัญญาณ หรือพฤติกรรมที่เข้าใจกัน โดยมีองค์ประกอบดังนี้ ผู้ส่งสาร ข้อมูลข่าวสาร สื่อ ผู้รับสาร ข้อมูลข่าวสาร ผู้ส่ง องค์ประกอบของการสื่อสาร การสื่อสารจะมีประสิทธิผลมากที่สุด ก็ต่อเมื่อองค์ประกอบทุกองค์ประกอบมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยองค์ประกอบของการสื่อสารที่สำคัญประกอบไปด้วย หนึ่ง แหล่งข่าวสาร Source สอง ข่าวสาร Message สาม ผู้รับสาร Receiver สี่ ช่องทางข่าวสาร Channel และ ห้า ปฏิกิริยาของการตอบกลับ Feedback การสื่อสารสุขภาพ การสื่อสารสุขภาพ Health Communication คือการศึกษาและใช้กลยุทธ์การสื่อสารในงานสุขภาพ เป็นกลวิธีในการนำเสนอข้อมูล การเผยแพร่ข่าวสารความรู้ด้านสุขภาพ ผ่านสื่อและกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายและประชาชนทั่วไปได้รับรู้ สนใจ และตระหนักในด้านสุขภาพ โดยเน้นกระบวนการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตามวัตถุประสงค์ของการสื่อสาร คือ แจ้งให้ทราบให้การศึกษาสร้างความพอใจหรือบันเทิง หรือโน้มน้าวชักจูงใจ เพื่อให้เกิดความสำเร็จในการดำเนินงานสื่อสารสุขภาพ เกิดการเรียนรู้และพัฒนาองค์ความรู้อย่างเท่าทันด้านสุขภาพ นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี ประโยชน์ของการสื่อสารสุขภาพ การสื่อสารสุขภาพในชุมชน